สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะไปเจ๊จะพาไปดู accessory ภายในช่างปูพื้นลามิเนตเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตถอดเกิบค่ะ
ถอดรองเท้าก็ได้ครับเจ๊ เกือบล็อก
ขออนุญาตถอดเกิบ อ่ะให้ดูประตู อันนี้ แทนแทนแทน ก็ทางเข้าห้องน้ำนะคะ ตัวนี้เขาจะมีคลิปล็อกอีกต่างหาก
มีแล้วใส่แล้วครับ
ใส่แล้วอ๋อโอเคค่ะ ลูกค้าจ๋ามีคลิปล็อกแล้ว ปกติมันจะเดี่ยงดับเดี่ยงดับเงือกค่ะ ตอนนี้ ประตู เลิศค่ะเลิศ แล้วก็พื้นกระเบื้อง accessory ภายในจะเป็นอย่างนี้ เอาแล้วจะล็อกยังไงอะช่าง
ตัวไหนครับ
อันนี้ล็อกไหม
ล็อกใส่ไม่ต้องเสริมเหล็กไปนี่ข้างใน
โอเค
หรือจะเอาเป็นกรเดี๋ยวให้บางฐานดู
ค่ะหรือลูกค้าจะไม่ล็อกคะ ไม่ล็อกก็ได้นะคะ เปิดออกเปิดเข้าง่าย ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องล็อกค่ะ เปิดเลย open ค่ะ ก็ อันนี้จะเป็นโซนอาบน้ำต้องคุยกันก่อน โซนอาบน้ำแต่ก่อน <coughs> เจ๊ ให้เด็กทำ กระเบื้องสีที่แจ้งไว้กับลูกค้า แล้วทีนี้ เจ๊กลัวน้ำสาดแล้วก็ถ้าโดนน้ำเม็ดน้ำเราไม่รู้สถานที่แต่ละที่น้ำจะเป็นกรดเป็นด่าง แล้วก็หินปูนเยอะขนาดไหนไม่สิเป็นคราบ เจ๊ก็ใส่ตัวนี้ขึ้นมาอีกอันนึง อันนี้ก็คือ ให้เลย ก็ ขาวดำนะคะ ตัวนี้ห้องน้ำ ก็ ที่วางท็อปปิ้งกับโซนล้างจาน <laughs> ค่ะ ก็จะปรับเปลี่ยนตาม อารมณ์เจ๊นิดนึงว่าจะเป็นสไตล์ไหนแต่ standard เลยคือมี อ่างล้างจานกระจกนะคะ แล้วก็ที่วางท็อปปิ้ง แล้วก็ ผ้ากางเกงใน พัดลมระบายอากาศ ชักโครกก็จะเป็นของ ตัวนี้ American Standard ก็ ไซส์ใหญ่ก็นั่งได้ค่ะ ลูกค้าจะนอนเจ๊ก็ไม่ว่า แล้วก็มีที่ใส่กระดาษทิชชู่ หัวฉีดชำระให้ แล้วก็ฝักบัวนะคะ ลูกค้าจ๋า ก็พื้นเป็นพื้นลามิเนต เข้ามา ประตูได้แบบนี้เลย ตอนนี้จะปรับเปลี่ยนทุกหลังราคาเพิ่มขึ้น แต่เจ๊ก็ยังไม่เพิ่มนะ บอกไว้เลย ให้มันถูกใจเจ๊อะนะ มันสวยเด้เจ๊มากสนดอก ลูกค้าว่าไง สวยนะ เขาเรียกประตู
เฮ้ย
แขวน
ตกเข้าควายกลัว
แล้วก็ได้พัดลมระบายอากาศ แล้วก็ สองอันนะคะ อันนี้แล้วก็ไฟหลุม สเต็ปเดิมเจ๊ใช้ ฝาผนัง เชลาบอร์ดวี3หนา6ข้างนอกตัวนี้เป็น เนี่ยที่บอก ที่ทำอยู่แล้วเจ๊ชอบก็คือตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ สีแห่งยังทาซ้ำแล้วซ้ำรอดยังไม่ได้ส่งกันอีกเลย ก็ต้อง ทาอีกอะ ทาให้มันสวยงามแล้วก็ในโซนของห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลัง ท่อออกท่อเดนน้ำอย่างนี้เดนน้ำดีเดนน้ำเสีย เดนน้ำเสียอยู่ข้างล่าง ลูกค้าต้องทำ บอกเกิดไว้รอเจ๊ แล้วก็ ฐาน รากฐานไว้รอเจ๊ตัวนี้5 คูณ 3บวกห้องน้ำเพิ่มไปอีก1.20 เมตรนะคะเป็น6 เมตร 20ตัวนี้ ตามนี้เลยนะจ๊ะตัวนี้ พร้อมห้องน้ำ2ชั้นพร้อมหลังคา ราคา อยู่ที่เท่าไหร่ ทักเข้ามาได้ตัวนี้ โอเคนะคะ